ตุ้มตุ้มตุ้ม นาราปลุกพลัง ปีศาจศักดิ์สิทธิ์ความสวยงามที่อยู่ท่ามกลางความยุ่งเหยิง ยิงสายฟ้าเปียเปียใส่ศัตรูที่อยู่ตรงหน้า นาราศักดิ์สิทธิ์ปลุกพลัง เอาละครับผมสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Battle Cat นะ อันนี้คือศัตรูที่เคยเป็นบอสมาก่อนนะ แต่ว่าตอนนี้เขากลับตัวกลับใจเป็นคนเลวแล้ว แล้วก็มาอยู่ข้างเดียวกับน้องแมว กลับตัวกลับใจเป็นคนเลวสำหรับร่างที่หนึ่งเนี่ยจะมี target คือตัวซาก ตีลด damage แข็งแกร่งไม่โดน wave ไม่โดน surge ไม่โดนสาบ ตี area ตีไกล สายฟ้าเป็นสีเหลือง แล้วก็มีแมวอยู่ด้านหลัง พอเป็นร่างสองปุ๊บ target กับ ability เหมือนเดิมนะเพิ่มเติมเลยคือตัวใหญ่ขึ้นพอเปลี่ยนร่าง เขาเนี่ยจะใหญ่มากนะ กวางที่มีเขาคือกวางตัวผู้ มีกระจกด้วย สายฟ้าเป็นสีม่วง แมวก็ตัวใหญ่ขึ้นสีม่วง target คือตัวซาก ability เพิ่มขึ้นนะ จะมีลด damage แข็งแกร่งไม่โดน wave ไม่โดน surge ไม่โดนสาบตี area ตีไกล มือสังหารยักษ์แล้วก็มือสังหารเบอร์ฮิมอสมนุษยชาติกลายเป็นแมวใกล้จะจบแล้วทุกคนเป็นด่าน สิบเอ็ด ดาว ด่านนี้จะเจอตัวเหล็ก ซึ่งผมนั้นจะต้องเอาไต้ฝุ่นมาแก้ทางเว้ย แล้วก็แคนแคนไปแมวสลามมา โอเค ใจเย็นๆเฮดิสมาก่อนเลยอ่ะ นีโอไปหนึ่งรอบนะ บอสมันมาแล้วไปเลย กวางนารานะ ตามมาด้วยเจมิตามะ บอสตัวนี้นั้นมันจะแบบถึกปะวะหรือว่าตีคำสาปก็ไม่รู้นะ แคนแคนไปก่อน แล้วก็แคลรี่มา ใจเย็นๆ กอริล่ามา ส่งเจลิลินไป กอริล่ามีโล่หรือเปล่าจำไม่ได้นะ หรือว่าไม่มีก็ไม่รู้ ถ้าไม่มีก็ไม่ควรจะใส่เจลิลินมา แต่ว่าใส่เจมาก็ดีเพราะว่าเจก็ตีแรงกับตัวอากุนะ และกอริล่าก็แตกไปเรียบร้อยนะจำชื่อบอสมันไม่ได้ ชื่ออะไรวะแป๊บหนึ่งอ่าฮะ ไปอ่านในเว็บมามันชื่อว่าโดกุมารุนะ ถ้าอยู่ฝั่งเดียวกันจะชื่อโดกุมอนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะนีโอไปหนึ่งรอบครับผม แล้วตัวเหล็กแม่งมารัวๆนะ ใส่ไต้ฝุ่นมาตัวเดียวอาจจะไม่เพียงพอนะ แคลรี่จะไหวหรือเปล่าไต้ฝุ่นไปเพิ่มนะ แล้วในจังหวะนี้แคลรี่ของผมก็แตกไปเรียบร้อยนะบ้านะ แมวดึงๆเอาไม่ไหวหรอวะเนี่ยไม่นะนีโอไปหนึ่งรอบไต้ฝุ่นไป ไม่ไม่ไม่ส่งกวางมาเฮดิสไปเร็วๆอือหือจัดทีมมาไม่ดีหรอวะเนี่ยไม่นะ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 กอริล่ากอริล่า เฮ้ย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 รอบนี้มีลุ้นว่ะเพราะว่าใส่บาล็อกมาเออบาล็อกแม่งจ่าย damage หนักจริงแมวเป็ดไปการเงินค่อนข้างดีโดยประสบการณ์การเล่นเกมนี้มาตั้งแต่สมัยยุคจุลศิกเนี่ยผมบอกเลยทรงเนี้ยน่าจะชนะอย่างแน่นอน
เออมนุษย์สมัยนั้นมีไฟฟ้าแล้วเหรอนุช
มีแล้วเมื่อก่อนสมัยจุลศิกเนี่ยฉันเคยไปเรียนที่โรงเรียนคุณไดโนเสาร์ด้วยโมยังไม่ทันจบเลยเอ้ยเล่าเรื่องสมัยก่อนยังไม่ทันจบเลยโดกุมารุก็แตกไปเรียบร้อยบาล็อกตัวเดียวแม่งพลิกเกมว่ะเคลียร์ นักพนันด้วยเกียรติยศบอกเลยด่านนี้เนี่ยด้วยเกียรติยศของ Uber Uber เยอะมากด้วยพลังของ Uber นะบอกเลยจะทำให้ผมชนะอย่างแน่นอนนะส่งเจมิตามามาก่อนเลยแล้วก็ใจเย็นๆแล้วก็จากนั้นส่ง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 ใครดีเราเฮ้ยส่งตัวนี้มาอีสนักเต้นนะราคาถูกแล้วก็ตามไปด้วยบาล็อกนะแล้วก็เทพีซิลิอุสกวางมาโอเคนี่จะส่ง Uber ได้ครบแล้วนะเนี่ยเฮ้ยพลัง Uber นี่มันจะเถื่อนเกินไปหรือเปล่าตอนนี้มีการเงินอยู่ ห้าพัน นะใจเย็นๆมาสี่ระเบิดมาสี่ระเบิดมาเรียบร้อยนะไม่ว่าจะเป็นปักเป้าแล้วก็อูลูลุนนะอูลูลุนหรือเปล่าวะหรือว่าเออแอนเฟอเรียเฟอร์ลินเฟอร์ จำชื่อไม่ได้แล้วก็เจอกบอบอบที่จะตี slow นะแต่ว่าฝั่งผมนั้นมีเทพีที่จะไม่โดน slow อยู่เว้ยบอกเลย บอกเลยเนี่ยผม บอกเลยผมเนี่ยคิดมาถี่ถ้วนแล้วขนาดคิดมาแล้วนะเนี่ยแม่งตายเกือบหมดแล้วเนี่ยไปเร็วโดรอนนะแล้วก็เทพีมาอีกรอบหนึ่งนะโอเคในจังหวะนี้เทพีได้ฟาดฟรีนะตามไปด้วยอีสนักเต้แล้วก็บาล็อกนีโอไปหนึ่งรอบนะถ้าได้ส่งเฮดิสอีกสักทีบอกเลยผมชนะอย่างแน่นอนถ้าเกิดว่าผมแพ้เนี่ยเอาขี้หมามาปาใส่หน้าผมได้เลยกาลิกาลิกาลิขี้หมามันเหม็นนะโนต เอาเป็นขี้แมวได้หรือเปล่านุชเออขี้แมวก็เหม็นจะขี้หมาขี้แมวก็เหม็นเหมือนกันไปเลยโดรอนตู้ไปหนึ่งทีนะเป็นอย่างไรเราโดนฟีดไปดิพวกมึงอ่ะนีโอไปหนึ่งรอบนะเอาเรียบร้อยนะเคลียร์เออแอนเฟอร์เนียเฟอร์รุนเฟอร์รับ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 ไปได้นะนุชถ้าพูดชื่อไม่ถูกอย่าพูดเลยนุชไม่ได้มันคือเกียรติและศักดิ์ศรีของคนเลี้ยงแมวโอ้โหบ้านะรอบเดียวเท่านั้นด้วยพลังแห่งอูเบอร์ก็สามารถทำให้ผมชนะได้ มงกุฎหลงในตนนะสำหรับด่านนี้ก็เจอแบบบอสอีกแล้วนะจะเป็นโดรอนมาแล้วมาแล้วมาแล้วซึ่งไอตัวนี้เนี่ยบอกเลยมันตีเซิร์กแล้วมันมาเรื่อยๆเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวถ้าโดรอนเจอโดรอนล่ะอ้าวเฮ้อแม่งเอ้ยเอาแล้วโดรอน ปล่อยโดรอนช้าไปนิดนึงนะมันเลยแบบไม่ได้ชนกันเลยเนี่ย เออเออเออ บาล็อกไปนีโอไปหนึ่งรอบขัดไม่ได้ด้วยนะไอตัวนี้แม่งกันปืนนีโอส่งเทพีมาเรียบร้อยนะแล้วก็กวางไปเลยเกรเบียลไปโอเคด้วยพลังแห่งอูเบอร์เนี่ยเชื่อในผมศรัทธาในผมไปเลยโดรอนเอาเร็วขอจังหวะเป๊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 ะหรือเปล่าโอ้เหมือนว่าจะไม่เป๊ะนะเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งแม่งมี skill หรือเปล่าวะเนี่ยหรือว่าไม่โดนแป๊บหนึ่งโอ้ยโดรอนอีกฝั่งหนึ่งมันไม่โดนฟีดโอเคงั้นส่งโดรอนฝั่งผมไปก็ไร้ประโยชน์นี่ผมจะต้องแบบเอาตัวที่ไม่โดนเซิร์กมานี่หว่าไม่เป็นไรมั่นใจในผมศรัทธาในผมหรือเปล่าละไม่นะไม่ไม่โดรอนไปเฮดิสมาอย่างน้อยก็เอาเฮดิสไปรับตีนก่อนแล้วก็เทพีไปเลยถ้าเกิดว่าเคลียร์ปลาเทวดาตัวนี้ได้ก็จบเว้ยเร็วๆก่อนที่โดรอนจะมาจังหวะนี้อิสนักเต้นแม่งควรไปหนึ่งทีนะนีโอไปหนึ่งรอบเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะโดรอนแม่งไม่โดนนีโออยู่แล้วนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรถ้าเคลียร์ปลาเทวดาได้ก็จบมันคือตัวรับตีนเว้ยโดรอนฝั่งมันมาเรื่อยๆอยู่แล้วบาหลอกไป บาล็อกจะได้ตีหรือเปล่าแล้วก็ไปเลยโดรอนนีโอไปหนึ่งรอบนะแล้วก็ส่งกวางมาเลยกวางของผมนั้นตีไปหนึ่งทีนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเอาเร็วขิดไปอีกหนึ่งทีนะเจ้ากวางตัวผู้ฉันมั่นใจในตัวแกและเรียบร้อยนะเคลียร์ปลาเทวดาไปได้นะโดรอนไม่น่าจะมาแล้วนีโอไปหนึ่งรอบเฉลิมฉลองให้กับชัยชนะที่แสนจะอัจฉริยะในตัวผมนะได้มา สามแสนสอง รอบเดียวเท่านั้นด้วยพลังแห่งอูเบอร์มอบความเป็นนิรันดร์แน่นอนว่าด่านนี้ผมก็มาด้วยพลังแห่งอูเบอร์นะ อูเบอร์แปดตัวไม่ดิกวางกับโดรอนมันไม่ใช่อูเบอร์เว้ยแต่ว่ามันก็เป็นตัว special ที่แบบสุดแสนจะอูเบอร์นะไปเลยโดรอนนะปล่อยไปทำไมก็ไม่รู้นะเสียฟรีพันแปดไหมเนี่ยไม่เว้ยส่งเจมิตามะมาได้นะด้วยการปล่อยโดรอนอันสุดแสนชาญฉลาดก็ทำให้ผมนั้นได้การเงินมาค่อนข้างที่จะดีนะส่งแคทลี่มาเลยแล้วก็ส่งกวางมาเอ่อยังไงดีเจลิลินก่อนแล้วกันนะจะได้แบบเจาะโล่ปีศาจตัวจิ๋วซึ่งไม่รู้ว่ามีโล่หรือเปล่านะแต่ว่าก็แบบน่าจะตบแรงอยู่แล้วในจังหวะนี้ก็ส่งเกรเบียลไปเลยนะแล้วก็โดรอนไปเลยไปหยุดกวางก่อนเอาเร็วตี freeze กวาง อับไม่เหมือนว่ากวางจะไม่โดน freeze หรือเปล่ามันน่าจะมี skill กัน freeze อะเพราะว่าโดรอนแม่งทำอะไรไม่ได้เลยบ้านะพลังแห่งอูเบอร์ไม่ไม่นะพลังแห่งอูเบอร์ของผมไม่บอสกวางเนี่ยมันไม่ได้กัน freeze เว้ยแต่ว่ามันตี freeze ตี freeze นานมากก็เลยแบบทำให้แมวผมเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยรอบนี้ผมก็เลยแบบจัดตัวกัน freeze มาเว้ยแล้วก็อีสนักเต้นมาเรียบร้อยนะใจเย็นๆ ต้องรีบเคลียร์กอริลล่าเว้ยเออเจมิตามะมาก่อนเลย แล้วก็นี่มาเอมม่ามามีตัวแท้งสองตัวไม่สิถ้านับเจด้วยนี่คือแบบโคตรของโคตรแท้งอะทีมผมมาตอนเนี้ยแล้วก็กวางมา โดรอนไปเลยมาโฟกัสกันที่แบบกวางว่าจะโดน freeze หรือเปล่าโดรอนตีเซิร์กไปหนึ่งทีนะเออกวางโดน freeze อยู่เว้ยได้อยู่นะเนี่ยโอเคจังหวะนี้นะได้ตบบ้านศัตรูแล้วไม่นะไม่นะต้องรีบเคลียร์กอริลล่าแล้วเร็วๆเทพีจ๋าเทพีไม่โดน freeze นะแต่ว่าเทพีก็ตัวแตกตายไปไม่เป็นไรนะแมวฝั่งผมแม่งโดน freeze กระจุยกระจายนีโอไปหนึ่งรอบแล้วก็ตามมาด้วยเทพีนะเทพีไม่โดน freeze ตามไปด้วยโดรอนนะไม่เป็นไรอย่าให้มันดันกลับมาแล้วส่งเฮดิสมาได้อีกหนึ่งตัวนะในจังหวะนี้ได้ตบบ้านหรือเปล่าเหมือนว่าจะไม่ค่อยได้ตบเลยนะเนี่ยและเรียบร้อยครับผมเคลียร์กวางไปได้นะเพียงแค่สองรอบเท่านั้นผมก็สามารถใช้พลังแห่งอูเบอร์นะชนะไปได้การไถ่บาป มาสำหรับในด่านนี้จะเจอแบบรวมบอสด้วยซึ่งผมนั้นก็ใช้รวมอูเบอร์เช่นกัน
Oh my God!
เทียนมาเทียนกลับไม่โกงเว้ยเจมิตามามาแล้วก็แคลรี่ไปแคลรี่ของผมนั้นจะตีสาบเว้ยใจเย็นๆอย่าเพิ่งส่งโดรอนไปแล้วก็เอมม่าไปเลยใจเย็นๆเทพีมา หนึ่งพันแปดร้อยไปเลยโดลอนฉันมั่นใจในตัวแกตีฟีดมันเอาเร็วเออเป็นไงโยอย่างเถื่อนนะโดลอนแม่งตีฟีดไปสองตัวบอกเลยคุ้มค่ากำไรงามเหลือเกินนะราคาแค่ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วในจังหวะนี้ผมได้ตบบ้านแล้วเหรอฮัลโหลอีกฝั่งหนึ่งเหมือนว่าจะตานไม่อยู่นะเนี่ยแล้วนีโอไปหนึ่งรอบครับผมจังหวะนี้ตบบ้านไปรัวๆอีกฝั่งหนึ่งแม่งส่งกวางส่งอะไรมาไม่รู้มั่วซั่วไปหมดนะแต่ว่าแล้วยังไงล่ะฝั่งผมนั้นไม่สนใจเว้ยคนจริงตีป้อมได้มาสี่แสนโอ้โหขนาดรวมบอสนะเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างทุกคนคลิปนี้สนุกหรือเปล่านะสามารถร่วมแบ่งปันคอมเมนต์ความรู้สึกให้ผมอ่านได้ที่ใต้คลิปเลยนะถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยช่วยกันกดไลค์ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ